สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะมี่ขออนุญาตที่จะรวมมิตรนะคะในสิ่งที่มันเป็นการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมา ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆวันนะคะ ก็ อัปเดตกันรวดเดียวไปเลย เพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วนะคะรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า มาเริ่มต้นที่ข่าวของการโปรดเกล้าพระราชทานยศ3ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารเป็นพันตรีหญิงแล้วก็ร้อยเอกหญิง โปรดเกล้าพระราชทานยศ3ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารจากร้อยเอกหญิงเป็นพันตรีหญิง1นาย แล้วจากร้อยโทหญิงเป็นร้อยเอกหญิงอีก2นาย โดยไม่ปรากฏชื่อผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้นะคะประกาศในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา โดยใน ข้าราชการ3นายที่มีการระบุชื่อนะคะก็คือ 1 ร้อยเอกหญิงอรลักษณ์อนุสรณ์เป็นพันตรีหญิง 2 ร้อยโทหญิงณัฐนันท์อัฐกิจไพบูลย์เป็นร้อยเอกหญิง 3 ร้อยโทหญิงสุธมาศแก้วใสเป็นร้อยเอกหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 จะมีการประกาศลักษณะแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ก็หลายๆคนก็คงจะไม่ได้แปลกใจแล้วเนาะ เพราะว่าก็จะมีกันบ่อยครั้งที่ผ่านมาก็จะมี2คน คราวนี้อีก3คนก็เรื่อยๆค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเข้าไปใน หน่วยซาสหรือเปล่า ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีบางส่วนนะคะ ถูกแบ่งอยู่ที่เยอรมนี บางส่วนก็จะนำมารับใช้ราชินีสุธิดา ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ ส่วนการประกาศราชกิจจานุเบกษาในฉบับถัดไป เป็นฉบับที่ลงวันที่ 26 เมษายน ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมามีการประกาศในช่วงดึกนะคะ เราไปดูกันเขาบอกว่าโปรดเกล้าให้ถอดยศทหาร เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จำนวนทั้งหมด 8 ราย เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดยศทหาร และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จำนวนทั้งหมด 8 ราย มีพระบรมราชโองการนะคะประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดนายทหารสัญญาบัตรสังกัดกองทัพบกจำนวน 8 รายออกจากยศทหารตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารในปีพ.ศ. 2479 และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติยศทหารฉบับที่ 6 ปีพ.ศ. 2501 ประกอบระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยผู้ซึ่งไม่สมควรจะดำรงอยู่ในยศทหารและบรรดาศักดิ์ปีพ.ศ. 2507 ข้อ 2 และข้อ 4 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่นายทหารสัญญาบัตรทั้ง 8 รายได้รับพระราชทานทุกชั้นตราตามข้อ 6 และข้อ 7 ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในปีพ.ศ. 2548 ดังต่อไปนี้ 1. พันโทคงศักดิ์หรือนิททันสุดสวัสดิ์ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม ปีพ.ศ. 2567 เนื่องจากการกระทำความผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก ตริตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญจักรมาลา 2. พันโทสมพงษ์ทับทองออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำความผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก ตริตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญราชการชายแดน 3. พันโทวิสัยสมบูรณ์ทรัพย์ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม ปีพ.ศ. 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายเป็นเหตุให้ราชการนั้นเสียหายอย่างร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก ตริตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ช้างเผือก จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย และเหรียญจักรมาลา 4. พันตรีจักรพันธ์ วาสนะโกมุตออกจากยศทหาร ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2561 เนื่องจากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ในความผิดต่อพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ความผิดต่อพระราชบัญญัติมาตราการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ความผิดต่อพระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืน กระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียม อาวุธปืน ความผิดตามประกาศ หรือคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติลหุโทษ คดีถึงที่สุดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2561 และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 5. ร้อยโทเรืองศักดิ์ สะกัน ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 เนื่องจากกระทำความผิดฐานหนีราชการทหารในเวลาประจำการ และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย และเหรียญจักรมาลา 6. ร้อยโทสุฉันท์ สุวรรณราช ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม ปีพ.ศ. 2567 เนื่องจากกระทำความผิดวินัยทหาร ฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเหรียญทองช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 7. ร้อยโทสุรชัย คุ้มหน่อแนว ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เนื่องจากกระทำความผิดวินัยฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญทองช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 8. ร้อยโทภานุชูจีน ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำความผิดวินัยฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญราชการชายแดน เหรียญทองช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา ประกาศณวันที่ 25 เมษายน ปีพ.ศ. 2567 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือในบรรดา 8 คนเนี่ย มันจะมีทั้งคดีเก่า นั่นก็คือมีการระบุเอาไว้นะคะว่าให้ออกตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2501 อันนี้น่าแปลกมากยิ่งเฉพาะ คนที่4นะคะที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า โทษของเขาเนี่ยหนักหนาหลายคดีเลยนะคะก็คือหมายเลข4พันตรีจักรพันธ์ วาสนะโกมุตนะคะให้ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่25ธันวาคม ปี61นะ แล้วก็บอกว่าระหุโทษคดีเนี่ยถึงที่สุดตั้งแต่วันที่25ธันวาคม ปีพ.ศ. 2561 แต่ก็น่าแปลกนะคะว่ามาปะปน อยู่ในทั้ง8คนนี้ งั้นถ้าเราสังเกตดูเนี่ยในข้อ4คนที่4นะคะก็คือในปี61ส่วนคนที่5นะคะเมื่อปี66ส่วนท่านอื่นๆเนี่ยจะเป็นในปี67หมดเลย เราก็มาประกาศรวมกันแต่คนที่หนักมากที่สุดมีโทษแบบเยอะมากที่สุดเนี่ยก็คือคนที่4ที่เป็นในปีพ.ศ. 2561 ก็น่าสังเกตนะว่าเพราะอะไรเขาถึงได้นำมารวมกันทั้งเก่าทั้งใหม่ปะปนกันแล้วก็มาประกาศ ในปี67นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่มีเงื่อนงำ3คนแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนนะคะได้รับการแต่งตั้งขึ้นมา ส่วน ใน8คนนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปในพศที่กระทำความผิดอันนี้ก็คือสิ่งที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังนอกจากนี้นะคะมีล่าสุด เป็นการประกาศราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปีพ.ศ. 2567 มาแล้วจ้า วงเงินทั้งสิ้นนะคะ 3,480,000 ล้านบาท มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไป ในวันที่ 26 เมษายน ปีพ.ศ. 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปีพ.ศ. 2567 โดยในหนังสือพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ได้มีการระบุว่าในวันที่ 25 เมษายน เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเรียกสั้นๆนะคะบอกว่ามี ให้ประกาศนะมีพระบรมราชโองการเนี่ยเราก็โปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ ปีพ.ศ. 2567 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภาดังต่อไปนี้ มาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 มาตรา 2 พระราชบัญญัตินี้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไป มาตรา 3 ให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้หมวด 1 บททั่วไป มาตรา 4 งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณปีพ.ศ. 2567 ให้ตั้งเป็นจำนวนรวมทั้งสิ้น 3,480,000 ล้านบาท จำแนกเป็นรายจ่ายตามที่จะระบุต่อไปนี้ในพระราชบัญญัตินี้ มาตรา 5 ให้กระทรวงการคลังมีอำนาจสั่งจ่ายเงินแผ่นดินตามรายการแล้วก็จำนวนเงินที่กำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัตินี้หรือตามที่สำนักงานงบประมาณจะได้จัดสรรหรือตามที่จะได้มีการโอนเปลี่ยนแปลงตามกฎหมาย หมวดที่ 2 ก็คืองบประมาณรายจ่ายงบกลาง มาตรา 6 งบประมาณรายจ่ายงบกลางให้ตั้งเป็นจำนวน 614,943 ล้าน 366,700 บาท จำแนกดังนี้ 1. ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินและต้อนรับประมุขต่างประเทศจำนวน 800 ล้านบาท 2. ค่าใช้จ่ายชดใช้เงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในกรณีฉุกเฉินจำนวน 4,000 ล้านบาท 3. ค่าใช้จ่ายตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 2,500 ล้านบาท 4. ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐจำนวน 79,565 ล้านบาท 5. เงินชดเชยค่างานสิ่งก่อสร้างจำนวน 800 ล้านบาท 6. เงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐจำนวน 4,520 ล้านบาท 7. เงินเบี้ยหวัด บำเหน็จ บำนาญจำนวน 333,043 ล้าน 366,700 บาท 8. เงินเลื่อนเงินเดือนและเงินปรับวุฒิข้าราชการจำนวน 11,000 ล้านบาท 9. เงินสมทบของลูกจ้างประจำ 440 ล้านบาท 10. เงินสำรองเงินสมทบและเงินชดเชยของข้าราชการจำนวน 78,775 ล้านบาท 11. เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 99,500 ล้านบาท หลังจากนั้นในหน้าที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นหมวด 3 เป็นงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณ มาตรา 7 งบประมาณรายจ่ายของสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็หน่วยงานในกำกับให้ตั้งเป็นจำนวนทั้งสิ้น 24,124,617,500 บาท ถ้าใครสนใจอ่านรายละเอียดทั้งหมดของราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้นะคะ คุณสามารถไปค้นหาได้แล้วคุณรู้ไหมคะว่ามันมีจำนวนเอกสารทั้งหมด 275 หน้า ใครอยากจะทราบรายละเอียด อยากจะทราบถึงตัวเงิน สามารถไปค้นหาได้นะคะ นี่เป็นราชกิจจาที่มีการประกาศออกมาล่าสุดเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรายละเอียดนะคะที่เกี่ยวกับหมวดของพระมหากษัตริย์และไม่ได้อ่านเป็นจำนวนเงินไปแล้วนะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้เลย เพราะว่า จำนวนรวมนะคะที่ไม่ได้อ่านไป ฟังชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 3,480,000 ล้านบาท ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไป หวังว่าพสกนิกรทุกท่านจะมีความอิ่มเอมกับข่าวสารที่เรานำมาฝากให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ สลิ่มบางคนอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเนาะอาจจะคิดว่าประกาศไปก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเอาหูไปนาเอาตาไปไล่นะคะ ก็ ฟังข่าวแล้วก็ทรงพระเจริญกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบจุกๆ 3,480,000 ล้านบาทค่ะ อนุมัติไปเรียบร้อยแล้ว ได้ฟังข่าวอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ